วิเคราะห์ 5 ตัวเต็ง ใครสมควรเป็นแข้งยอดเยี่ยม PFA เชื่อกันว่าตอนนี้ 5 ตัวเต็งอันดับแรกที่มีลุ้นรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของสมาคมฟุตบอลอาชีพอังกฤษประจำฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ได้แก่ เฟอร์กิล ฟานไดค์ กองหลังลิเวอร์พูล ซาดิโอ มาเน่ ปีกชาวเซเนกัลของลิเวอร์พูล ราฮีม สเตอร์ลิง ปีกคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เซร์คิโอ อเกวโร่ หัวหอกแห่งเรือใบสีฟ้า และเอแด็น อาซาร์ ดาวเตะของเชลซี ถ้าเทียบกับปีก่อนๆนั้น รางวัลนี้จะมอบกันในช่วงปลายเดือนเมษา นั่นก็หมายความว่ามันใกล้จะถึงเวลาตัดสินแล้วว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ ซึ่งวันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์กันว่าใน 5 ตัวเต็งนั้นใครสมควรได้รับรางวัลมากที่สุด มาเน่ ในช่วงที่ซาร่าฟอร์มตกไปนั้น มาเน่ก้าวขึ้นมารับหน้าที่แบกทีมได้อย่างยอดเยี่ยม เขาทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำ ทำให้ทีมยังมีลุ้นแชมป์ลีกมาจนถึงตอนนี้ และทำให้ปัจจุบันเขายิงไปแล้ว 18 ลูก พร้อมกับเป็นรองดาวซันโวสูงสุดของลีก ถึงกระนั้นมันก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าถ้าเทียบกับฟอร์มโดยรวมในกลุ่ม 5 ตัวเต็งนี้แล้ว เขาก็น่าจะเป็นคนที่มีความเหมาะสมน้อยที่สุดที่จะได้รับรางวัล เพราะคนอื่นๆค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าเขาเยอะพอตัว ความเหมาะสม 3-10 อาเกโร กุล การนำเป็นดาวซันโวร่วมของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ด้วยจำนวน 19 ประตู ถือเป็นการยืนยันอีกครั้งว่านักเตะชาวอาร์เจนตินาคือกองหน้าชั้นยอดคนหนึ่งของยุคนี้ โดยนักเตะวัย 30 ปียังมีโอกาสยิงเพิ่มได้อีกด้วย เพราะทีมของเขาเหลือเกมลีกให้เล่นอีก 5 นัด ถ้าเทียบตามมาตรฐานของกุลแล้ว เขาน่าจะยิงเพิ่มได้อีก และมันทำให้เขามีโอกาสที่จะยิงได้มากกว่า 2 ฤดูกาลก่อนหน้านี้ด้วย เพราะในซีซั่น 2016 ถึง 2017 เจ้าตัวยิงในลีกไป 20 ลูก ส่วนฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ยิงไป 21 ประตู และเขายังทำได้ 7 แอสซิสต์อีกด้วย อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ผลงานของอากิโรจะยอดเยี่ยม แต่ถ้าเทียบกับสเตอร์ลิงหรือฟานไดแล้วก็ยังถือว่าด้อยกว่า 2 คนดังกล่าวมานิดหน่อย นั่นหมายความว่าอากิโรคงต้องรอคอยกับการได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของ PFA สมัยแรกต่อไป ความเหมาะสม 4-10 อาซา ทุกวันนี้อนาคตของอาซายังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลังจากมีกระแสข่าวลือออกมาบ่อยๆว่า เขาจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่สัญญาของเขากับเชลซีจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ความสำคัญที่อาซามีต่อเชลซีมันถือว่ามหาศาลจนแทบจะวัดเป็นตัวเลขไม่ได้ ที่จริงจะบอกว่าเขาเป็นคนที่แบกเชลซีอยู่ตอนนี้ก็ไม่ผิดอะไรเลย เพราะเจ้าตัวทำไปแล้ว 16 ประตู รวมถึงทำอีก 12 แอสซิสต์ ทำให้เขามีส่วนร่วมกับการทำประตูในลีกไปแล้ว 28 ลูกด้วยกัน จริงอยู่ว่าหลายเดือนก่อนหน้านี้ความคู่ควรของอาซาในการเป็นเจ้าของรางวัลนี้อาจจะน้อยกว่าหลายๆคน แต่ความยอดเยี่ยมของเขาในช่วงไม่กี่นัดที่ผ่านมา มันก็ทำให้เขาอาจจะมีลุ้นรางวัลนี้ได้เช่นกัน ความเหมาะสม 5-10 สเตอร์ลิง ดาวเตะชาวอังกฤษที่พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาได้เรื่อยๆ และฤดูกาลนี้เขาก็ยังคงสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้เหมือนเดิม หลังจากทำไปแล้ว 17 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ เรียกได้ว่าความสำคัญของเขากับแมนซิตี้มันไม่ได้ด้อยไปกว่าอากิโร่เลย และบางทีอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ จากสมัยที่ยังเป็นเพียงดาวรุ่งพุ่งแรงกับลิเวอร์พูล ตอนนี้นักเตะวัย 24 ปีก็กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังระดับประเทศไปแล้ว และเมื่อพิจารณาถึงผลงานความสำคัญของเขาแล้ว ถ้าเกิดเจ้าตัวจะได้รางวัลนี้เป็นครั้งแรกมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ความเหมาะสม 8-10 ฟานไดค์ กองหลังมักจะเป็นตำแหน่งที่หลายคนไม่ให้ความสำคัญเท่ากับพวกแนวรุก ดังนั้นถ้ามีกองหลังคนไหนที่ได้รับคำชมอย่างมากแล้วก็ นั่นเป็นการแสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นต้องเป็นคนที่สุดยอดมากๆ และฟานไดค์ก็เป็นหนึ่งในนั้น นักเตะชาวดัตช์ถูกหลายคนยกย่องว่าเป็นหนึ่งในปราการหลังที่เก่งที่สุดในโลกไปแล้ว จนคนถึงขนาดบอกกันว่าถ้าขาดเขาไปสักคนลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ลีกเหมือนอย่างตอนนี้ก็ได้ และนั่นทำให้เขาคู่ควรทุกประการกับการเป็นกองหลังคนแรกนับตั้งแต่จอห์นเทอร์รี่เมื่อฤดูกาล 2004 ถึง 2005 ที่ได้รางวัลนี้ ความเหมาะสม 9-10 แล้วในมุมมองของแฟนบอลพรีเมียร์ลีกท่านอื่นๆ คิดว่าใครที่จะเหมาะสมกับรางวัลนี้บ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
Incomplete in the space the weak gold does. And I can't fix it, you triggered the damage. My heart is so hollow, the blood has an echo inside of my veins. My heart is so hollow, your voice is an arrow, making the pain. My heart is so hollow, hollow, hollow. My heart is so hollow.